หายใจอย่างไรให้สุขภาพดี เทคนิคฟื้นร่างกายด้วยลมหายใจ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุขภาพเข้าใจง่าย รู้ไหมครับว่า แค่หายใจให้ถูกวิธี ก็ช่วยให้เราสุขภาพดีขึ้นได้จริง วันนี้เราจะมาฝึกหายใจให้ถูกจังหวะ เพื่อฟื้นพลังหัวใจ ปอด สมอง และลดความเครียดไปพร้อมกันครับ ส่วนที่ 1 ทำไมการหายใจจึงสำคัญ การหายใจคือการรับพลังชีวิตเข้าสู่ร่างกาย แต่คนส่วนใหญ่หายใจสั้น เพราะเครียด รีบ หรืออยู่หน้าจอนาน เมื่อหายใจสั้น ปอดขยายไม่เต็มที่ ออกซิเจนไปเลี้ยงสมองไม่พอ สมาธิสั้น เครียด ง่วงง่าย ส่วนที่ 2 4 เทคนิคหายใจเพื่อสุขภาพ 1. หายใจลึก Deep breathing สูดเข้าทางจมูกช้าๆ นับ 1-4 พุงพองออก กลั้นไว้ 2 วินาที แล้วค่อยผ่อนออกทางปาก นับ 1-6 ช่วยลดความดันและผ่อนคลายทันที 2. หายใจแบบกระบังลม Diaphragm breathing มือหนึ่งวางบนอก อีกมือวางบนท้อง สูดลมหายใจให้ท้องพองแทนหน้าอก ฝึกวันละ 5-10 นาที ช่วยให้ปอดขยายเต็มที่
3. หายใจ 4 7 8 สูตรลดเครียดก่อนนอน สูดเข้า 4 วินาที กลั้น 7 วินาที ผ่อนออก 8 วินาที ทำซ้ำ 3-4 รอบก่อนนอน หลับลึกขึ้นทันที 4. หายใจพร้อมจิตใจ Mindful breathing หายใจพร้อมสังเกตลมหายใจเข้าออก ไม่คิดถึงอดีตหรืออนาคต ช่วยให้ใจสงบ สมองปลอดโปร่ง ส่วนที่ 3 ประโยชน์ของการหายใจถูกวิธี เพิ่มออกซิเจนให้สมอง หัวใจ ปอด ลดฮอร์โมนเครียด คอร์ติซอล ลดความดันโลหิต ทำให้ผิวพรรณสดใส เพราะเลือดไหลเวียนดี ปิดท้าย ทุกลมหายใจคือชีวิตครับ อย่าปล่อยให้เราหายใจเพียงเพื่ออยู่ แต่ให้หายใจอย่างมีคุณค่า เพื่อเติมพลังให้หัวใจและปอดของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ ว่าวันนี้คุณได้ลองฝึกหายใจแบบไหนแล้วรู้สึกดีขึ้นบ้าง